สวัสดีครับ นานๆได้เจอกันสักครั้งนะครับ อันนี้ผมก็มาพูดคุยแล้วก็พามาดูบรรยากาศของตลาด ตลาดเนี้ยเนี่ยดูจากบรรยากาศเนี่ยมันคล้ายๆกับพวกอเวนิวนะ แต่จริงๆแล้วมันคือตลาดสดธนบุรีนะครับ ซึ่งมีความใหญ่โตมากๆนะครับ ผมเนี่ยมาแล้วก็ติดใจมาติดกันหลายอาทิตย์เลย กว่าที่จะสำรวจจนทั่วนะ ตามโซนต่างๆของตลาดเนี้ยครับ ด้วยความที่มันใหญ่นะ มันก็จะมีโซนเยอะมาก แล้วก็ที่เป็นโซนเดิมก็จะเป็นโซนศูนย์อาหารนะครับ โซนนั้นแล้วก็จะมีขยายออกไปอีกโซนนึงเรียกเป็นโซนปลาวาฬเดี๋ยว วันนี้ผมจะพาไปให้ดูก็ไปเดินเล่นในตลาดกันนะ ก็ พูดไปเรื่อยๆนะครับ อีกที่หนึ่งที่ผมติดใจมากเลยกับตลาดนี้นะครับ คือที่จอดเนี่ยหายากมากๆเลยนะ คือเข้ามาเนี่ยผมมาประมาณ สองสาม อาทิตย์ติดกันแล้ว เสาร์อาทิตย์เลยนะ คือการมาของผมเนี่ยมาจากฝั่ง ฝั่งปทุมนะครับ มาฝั่งนี้นะก็ไกลอยู่ แล้วก็มาถึงผมจะมาตั้งแต่เช้าเลยอะ ขนาดมาเช้าแล้วนะครับ คือรถมันก็จะติดแล้วก็เยอะ ด้วยความที่ผมเข้าใจว่าเป็นตลาดสดนะ มันก็เลยทำให้คนมาซื้อจับจ่ายกันแต่เช้า แล้วก็ อาจจะเป็นตลาดลูกผสมนะครับ ก็มีหมดเลยนะ ทั้งโซนของกินที่เป็นแบบมิชลินนะ แล้วก็ รวมร้านอร่อยในกรุงเทพก็ว่าได้นะครับ แล้วก็ที่นั่งก็สบายนะ แล้วก็อันนี้ผมกำลังจะ เดินหาร้านข้าวมันไก่หมึกนะครับ ซึ่งเขาแจ้งไว้ ผมมาก่อนหน้านี้ประมาณหลายอาทิตย์แล้วแหละ แล้วก็ได้เห็นป้ายของพี่หมึกเขานะครับ ว่าจะมีมาเปิดนะครับ ช่วงเดือนพฤษภา ผมก็กะแล้วว่าพรุ่งนี้เนี่ยพี่หมึกมาแน่ๆเลย ตั้งป้ายไว้แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้แหละ ผมก็เลยมาตามหาพี่หมึกกันนะครับ และนี่มาเจอร้านพิซซ่า ร้านพิซซ่าร้านนี้อร่อยมากเลยนะครับ ถ้าเกิดใครๆใครลองผ่านมาลองชิมดูนะครับ หน้าก็มี หลายหน้ามากๆ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ทำแป้งแบบแนวบางนะครับ โอเค บางกรอบนะ บางกรอบ ก็เดี๋ยวลองเราจะมีผู้ช่วย เอ ไอ นะครับ มาลองใช้เล่นดูอธิบาย ถึงบรรยากาศร้านน่าจะอธิบายได้ดีกว่าผมนะ เดี๋ยวลองดู
ใช่ ใหญ่จริง ๆ ค่ะ บางคนบอกว่า โอ้โห ใหญ่กว่าตลาดอื่นที่เคยไปแบบสองเท่า สาม เท่า สี่ เท่าเลยก็มี
เดินกันขาลากได้เลยว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่ความใหญ่นี่เขาก็จัดโซนค่อนข้างดีนะคะ มีทั้งโซนอาหารแบบดั้งเดิม ตลาดสด ผักผลไม้
แล้วก็มีโซนทะเลที่ได้ยินว่าเด็ดมาก
ใช่ค่ะ โซนซีฟู้ดนี่เขามีบริการแบบว่าปรุงให้ฟรีด้วยนะ แค่เราไปเลือกเลือกของสดมา
แล้วก็มีโซนใหม่ที่เพิ่งเปิดใช่ไหมครับ ศูนย์อาหารปลาวาฬ
อ๋อ ค่ะ อยู่ถัดจากโซนซีฟู้ดไปหน่อย
แล้วเรื่องหัวใจสำคัญเลย อาหาร มีอะไรที่แบบว่าโหต้องลองรีวิวพูดถึงกันเยอะๆบ้างครับ
โอ้โห เยอะมากค่ะ เอาแบบเด่นๆแล้วกันเนาะ อย่างของทานเล่นเนี่ย มีพวกลูกชิ้นอย่างลูกชิ้นตั้งตัวที่เขาเน้นเลยว่าใช้ปลาอินทรีปลาเก๋าไม่ใส่สาร
อ่าฮะ เหมือนคนใส่ใจเรื่องวัตถุดิบมากขึ้น
ใช่ค่ะ หรืออย่างกุ้ยช่ายอาม่ออันนี้ก็ยัง
อาม่ออะไรล่ะครับ
แป้งบาง
อาม่านะครับผม
เพราะว่ารสชาติต้นตำรับก็ยังขายได้ดี
พวกเส้นเส้นข้าวๆล่ะครับ เห็นว่าร้านดังมาเพียบ
เพียบเลยค่ะ อย่างบะหมี่สว่างนี่ก็มา มีก้ามปู เกี๊ยวกุ้ง ดูดีเลย
หรูหราในตลาดสด
ใช่ใช่ หรือถ้าเอาแบบอิ่มๆก็คั่วไก่เจแอนที่มีเมนูอบเบคอนไว้นะ
โห มีลูกเล่น
ค่ะ ส่วนร้านข้าวก็ดังๆทั้งนั้น ขาหมูตอกซุงก็มา ข้าวมันไก่ประตูน้ำโกเฮงก็มี
เหมือนเขาตั้งใจรวมของดีของดังมาไว้ที่เดียวเลยนะ
น่าจะประมาณนั้นเลยค่ะ สร้างเป็นจุดขายไปเลย
มีทั้งร้านเก่าแก่ ร้านใหม่ ร้านเน้นวัตถุดิบ ร้านดังๆ มันดูหลากหลายดีนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วบรรยากาศโดยรวมนอกจากอาหารนะ ก็คึกคักดีค่ะ มีดนตรีสดด้วยนะ บางรีวิวบอกมีเปียโน มีคนร้องเพลง
โห ชิลเลย
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคพอก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผู้บรรยาย เอ ไอ นะครับของผม <laughs> เพิ่งลองนะครับ มีอะไรใหม่ๆก็สนุกดีเหมือนกันนะ เอามาลองใส่ดูบ้าง เผื่อจะได้ไม่เบื่อนะครับ แต่ว่าเรานี่ก็หากันต่อไปนะครับ ผมเนี่ยข้าวมันไก่พี่ พี่หมึกนะครับ ครับ ด้วยตลาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ เดินวนไปวนมาหน้าตาเลิกลากนี่หาไม่เจอนะครับ ไม่ใช่อะไร มันต้องดูเพราะว่า เอ่อ ล็อกมันเยอะจริงๆนะครับ
ตรงนู้นหรือเปล่า ตรงนู้นหรือเปล่า ไม่ใช่แล้ว เขาไม่อยู่โซนอาหารทะเลหรอก
อืม เหลือบมาเห็นที่นี่มีข้าวหมกไก่สยามด้วยนะครับ ผมรับประทานประจำเลยมีหลายสาขา หาไม่เจอนะ ตรงนี้จะเป็นสาขาสองนะครับ ที่แกแจ้งไว้ในเพจว่าจะมาเปิด อ่า และนี่ นี่แหละครับ ผม <laughs> ผมเจอแล้วนะครับ นี่นะครับ ร้านพี่หมึกนะครับ ข้าวมันไก่นะครับ สุดแสนที่จะอร่อยแล้วก็ผมรอคอยนะครับ และก็แจ้งหยุดนะครับ หนึ่งวันนะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ วันนี้ก็อดทานนะครับ อดรับประทานไปเลยนะครับ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรนะครับ หนึ่งวันเรารอได้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาใหม่นะ ผมยอมขับรถผมมาใหม่ พรุ่งนี้ นี่รับประทานนี่ก่อนเลยนะครับ หมูสะเต๊ะนะครับ วันก่อนแถวโคตรยาวเลย วันนี้ว่างเนี่ยมีโอกาสได้รับประทาน นี่ โอเคครับ ครับทีนี้ก็ต้องหาที่นั่งก่อนละครับ หายากมากเลยนะครับมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเยอะมากเลยนะครับเขาชอบกินอาหารทะเลซีฟู้ดตรงแถวๆนี้ โอเคเจอแล้ว นี่ครับแล้วก็หาอะไรทานเพิ่มเติมนิดหน่อยเหลือบไปเห็นข้าวผัดปูนะครับน่าทานมากๆเลย ให้เยอะมากๆนะครับแล้วก็กำลังผัดร้อนๆเลย นี่เดี๋ยวเอาไปทานที่โต๊ะกันนะครับ ข้าวผัดนะครับพอลองแกะกล่องดูนะครับคิดว่า จะมีแต่ข้าวนะครับแล้วก็โปะกรรเชียงนิดหน่อยนะครับปรากฏว่า กรรเชียงปูนี่โคตรเยอะเลยครับโอ้โห แทรกอยู่ตามข้าวเต็มเลยนะครับถือว่าคุ้มมากๆนะครับแล้วก็หมูสะเต๊ะนี่ก็คือ นุ่มนะครับอาจจะเป็นส่วนที่เป็นเนื้อแดงนะครับไม่มี เขาไม่ใส่ส่วนที่เป็นติดมันแต่ว่าด้วยความนุ่มเนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการหมักมานะครับ แล้วก็สังเกตว่าก่อนที่เขาจะเอามาเสิร์ฟให้เราเนี่ยเขาจะมีการจุ่มน้ำสีขาวๆนะครับ มันเหมือนจะเกาะอยู่ที่ตรงหมูนะครับทำให้เรานุ่มน่าจะเป็นนม อะไรสักอย่างหนึ่งอร่อยดีครับแถมน้ำจิ้มเนี่ยก็จะมีรสเผ็ดนะครับ ติดลิ้นขึ้นมาเลยทำให้ตัดกับ ความนุ่มหอมละมุนของหมูดีครับ แล้วพอรับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับที่เนี่ยดีมากๆเลยนะครับมีที่ เก็บ ภาชนะนะครับให้ทุกคนเนี่ยพอทานเสร็จแล้วนำมาไว้ตรงนี้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่เก็บนะครับเพราะถ้าเจ้าหน้าที่เก็บตามโต๊ะนี่ไม่หวาดไม่ไหวแน่นอนนะครับเยอะมากๆเลยนะครับ มีที่ เก็บแล้วก็ จุดล้างมือก็อยู่ตรงนี้นะครับ จานช้อนส้อมก็อยู่ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะมาใช้บริการได้เลยนี่ครับตรงนี้มีอ่างล้างมือเรียบร้อย นี่จัดระเบียบดีมาก
ปลายมือเฉย
น่าจมูกแดงนึง
ๆสัมผัสกับ มือ
น้ำปลา ฮะจะโยนอะไรมา
นี่แล้วก็แวะมาที่ ร้านขนม หวานนี่หน่อยนะครับ มันเป็นร้านเดียวกับที่ตลาดคลองลัดมะยมเลยนะครับ มีมาเปิดที่ตรงนี้ด้วย เอาละครับก็เนื่องจากว่าพี่หมึกเขา มาไม่ได้นะครับในวันนี้หยุด ผมเลยต้องข้ามไปเป็นวัน พรุ่งนี้เลยแล้วกันนะครับมาแล้วครับวันนี้นะครับจะเป็นวันที่เรารอคอยนะครับผมก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับทิ้งดิ่งไปเลยนะครับเพราะเราคิดว่านะครับเช้านี้เนี่ยพี่หมึกมาเปิดเนี่ยคนต้องเยอะมากๆแน่ๆเลยครับเรากลัวว่ามันจะไม่ทันนะครับ ปลา เจอแล้ว แต่ทำไมคนมันน้อยจังเลยครับ ฮะ ป้ายคุ้นๆอีกแล้ว เหมือนเมื่อวานแต่เปลี่ยนอักษร ร้านหยุด <laughs> อย่างไม่มีกำหนดนะครับ โอ้ ร้านหยุดอย่างไม่มีกำหนดนะครับ โอ้โห เข่าทรุดเลยครับ อย่างนี้ อ๋อ วนซ้ายครับ หมูสะเต๊ะเหมือนเคยนะครับ แต่ก็มาทราบทีหลังนะครับ ว่าพี่หมึกแกเนี่ยเขาเข้าโรงพยาบาลนะครับเพื่อนๆ ครับก็เกิดจากสาเหตุของการจัดเตรียมร้านนี่แหละครับ ในช่วงวันเปิดวันแรกนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะจัดเตรียมอุปกรณ์เยอะพอสมควร แล้วก็ข้าวของต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องยุ่งวุ่นวายเลยนะครับ แล้วก็แกก็น่าจะมีการเจ็บหลังปวดเอ็นกระทันหันนะครับ เลยต้องเข้าผ่าตัดนะครับ ก็ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงนะครับ หายไวๆนะครับ ผมรออยู่นะครับพี่ ทีนี้เราก็ต้องหาของรับประทานอย่างอื่นนะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ ก็มากมายมากจริงๆอะครับ ไม่รู้จะทานอะไรกันดีเลยนะครับ เนี่ยมันเยอะจัดเลยอะ เนี่ยครับ ลองกันให้ทุกร้านไปเลยก็ยังไม่หมดนะครับ เดือนหนึ่งอะ บรรยากาศก็ชิลๆสบายๆนะครับ วันนี้ก็ถือว่าอดกินแล้วล่ะ แต่ว่าอาหารอย่างอื่นก็มีเยอะเลยนะ ถ้าสังเกตโซนเนี่ยครับ ผมเข้าใจเลยว่าโซนปลาวาฬเนี่ยก็คือด้านบนนะ มันเหมือนจะเป็นแบบริ้วเป็นครีบเป็นท้องปลาวาฬแล้วก็มีรูปปลาวาฬเลยนะ
หมูแดงหมูกรอบครับ ทานนี่ ใส่
อันนี้เดี๋ยวเรารับประทานนะข้าวหมูแดงหน่อยนะครับครับ เดี๋ยวเราทานข้าวกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปหาซื้อเนื้อสเต็ก อ่า สักหน่อยนะครับ ก่อนกลับนะครับ
ปูโอ้โหอุตสาหกรรมปลาดุกฟู
ขายดีนะไม่งั้นเขาไม่เตรียมของเยอะขนาดนี้
น้ำตกโอ้ยนี่ว่ามีอันนี้เราไม่เคยกินวากิวพรีเมียมเนี่ยโหเก็บแล้วอ่ะ
ร้านเนื้อที่นี่เป็นเนื้อไทยนะครับ ผมมาชอบซื้อร้านนี้ไปรับประทานนะครับ
ตอนนั้นเราพี่กัญญาเราเอาอันนี้ แล้วก็อันนี้เป็นสันใน
เอาดิ
เต็งดูไหม
ดู
ลองดูดิมันหนาหรือเปล่า
เอาที่มันแดงๆหน่อย
อืมโหนก
อะไรนะโหนกอ๋อนี่
ลองโหนกเหรอเออ
ลองนะ
อ่า
อุ้ย
นั่นพี่พันย่า
เอานี้นะ
เท่าไหร่สองเออสาได้สามชิ้นเออโหเยอะว่ะอามีนาเนื้อดี เนื้อไทย
ครับสำหรับวันนี้ก็คงจะเสร็จภารกิจแล้วนะครับ แต่เนี่ยนะครับกำลังเดินกลับระหว่างทางเนี่ยเออแต่ผมจะแนะนำร้านบ๊วยอีกร้านหนึ่งนะครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับ พอดีเราสองคนเนี่ยชอบทานน้ำบ๊วยมาก แล้วช่วงนี้ก็ฝนตกจริงๆเลยนะครับ เนี่ยสังเกตไหมครับ อันเนี้ย พอเป็นช่วงใกล้เที่ยงเนี่ย อันนี้ผมมาตั้งแต่เช้านะครับ รถก็ยังเยอะอย่างนี้อยู่นะครับ แต่ว่าที่จอดเนี่ยถ้าเกิดว่าใครวิ่งไปโซนขวามือก็จะมีที่จอดที่ต้องข้ามถนนไปทางฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่าเป็นถนนลูกรังนะ เป็นถนนลูกรังที่ ถ้าฝนตกผมไม่แน่ใจอาจจะเฉอะแฉะนิดหน่อยนะครับ แต่ก็เดินมาไม่ไกลหรอก นี่ครับผ่านร้านพิซซ่า ผ่านร้านพิซซ่านะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนแวะมาตลาดชี้กันเลยนะว่า จะต้องซื้อกลับบ้านไปสักถาดหนึ่งนะครับ เพราะว่าคุ้มจริงๆเลยนะ แต่ว่าไม่ไหวแล้วนะครับ เดินไปเดินมากินไปเรื่อยๆนี่ เหมือนกับเห็น มด กลายเป็นช้าง เห็นช้างกลายเป็นมดแล้วนะครับ <laughs> ตอนแรกมานี่อะไรก็อยากกินไปหมดเลยนะครับ นี่ครับบรรยากาศตรงนี้ก็ดีนะ ดูมีแชนเดเลียด้วยนะครับ สวยงามนะครับตลาดเนี้ยจริงๆ แล้วก็ ดูสิครับจัดตกแต่งเป็นระเบียบเรียบร้อยมากๆเลย สะอาด ชอบมากๆ ครับแล้วก็นี่แหละครับร้านบ๊วยก่อนที่เราจะกลับไปนะครับ เป็นบ๊วยปั่นก็มีนะครับ บ๊วยของคุณป้าเขานะครับ ค่อนข้างที่จะรสชาติจัดจ้านเลยเปรี้ยวเค็มหวานใช้บ๊วยดีมากนะครับ ราคาแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ในตลาดนี้ก็มีน้ำหลากหลายนะ แต่ว่าร้านลักษณะแบบเป็นโชห่วยอย่างเงี้ย มันก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์นะครับ ราคาแก้วหนึ่งก็ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ขึ้นไปนะครับ ร้านนี้นะครับร้านถูกน้ำถูกดี
อ๋อเขาเขามีแบรนด์ ก็คือ
นะ
เขา
น้ำบ๊วยเนี่ยมาทีไรซื้อประจำเลย
กาแฟอะไรของเขาก็
โอเคครับ
ร้อยไง
และก็เป็นอันเสร็จภารกิจนะครับ เดินเดินเวียนเวียนนะครับ
มันเป็นแบบ
หลงบ้างอะไรบ้างนะครับ
คนละ
ชมบรรยากาศตลาดนะครับ
คนละสไตล์
อาจจะไม่ได้แนะนำว่า อาหารร้านไหนอร่อยมากนะ เพราะว่า ช่องอื่นเขาก็คงจะแนะนำกันไปเยอะแล้ว แต่ว่าเราให้ดูภาพรวมครับ ด้วยพอดีผมเอาตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาติดตัวไว้ แล้วก็เหมือนกับว่าเราได้เดินตลาดไปด้วยกันนะครับ เห็นบรรยากาศภาพรวมนะครับ โอเค ไม่ค่อยจะตัดเท่าไหร่นะครับ อยากจะรันไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยจะได้เห็นว่าเดินไปตรงไหนตรงไหน แล้วก็เราจะเจออะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวไว้ไปแวะที่ไหนมาที่ใหม่ๆนะครับ
เราจะเราจะแสดง ให้เขาเห็นว่า
เดี๋ยวเราจะ พาเดินเล่นกันอีก ไว้เจอกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตามนะ สวัสดีครับ